สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองนะคะ ลงนามปฏิญญากับ สิบเจ็ด บริษัทค่ะ เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ ที่บริษัท เอ็น พี ซี ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง นายกำธรเวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนายอำนวยงามเนตร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองเป็นประธานร่วมในพิธีลงนามปฏิญญาความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ กับผู้แทนจากภาคเอกชนจำนวน สิบเจ็ด บริษัท ซึ่งประกอบกิจการอยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมของจังหวัด ปฏิญญาฉบับนี้ค่ะมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบการทุกแห่งตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันอุบัติเหตุและความเสี่ยงจากการทำงาน โดยเน้นการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยที่เริ่มต้นจากระดับผู้บริหารไปจนถึงพนักงานทุกระดับ เพื่อให้เกิดสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพและลดการสูญเสียในทุกมิติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองกล่าวด้วยนะคะว่าการลงนามในครั้งนี้นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดระยอง มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดอุบัติเหตุจากการทำงานเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อแรงงาน ผู้ประกอบการและนักลงทุนในระยะยาว ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองค่ะ ก็จะร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ติดตามประเมินและพัฒนาแนวทางในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละองค์กรอย่างต่อเนื่อง